สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพ่อเดี๋ยวมาดูพ่อหนูจุดพลุมั่ง ไม่ด้าน เห็นเป้าเห็นเป้า บ้านเรามักจะอลังการเวอร์ตลอดเว พ่อหนูอยากจุดบ้างอย่าเพิ่งจุด แป๊บนึงนะ แม่มาถือให้หน่อย
ไอ้เสียงระเบิดตรงนู้นอ่ะเข้าไปข้างใน
แม่ ถือให้หน่อย
เออมันก็จมมันก็วิ่งออกมาอีก
ไม่ต้องละแป๊บนึง เดี๋ยวถือเอง อันไหนอะไม่มีเราอะ ตัวไหน โอ้ ตุ้มดิเอ้ย สวยเปล่า ของเราตกไปลงบ้านใครเปล่าไม่รู้เนี่ย อืมหูแทบดับ หมด หมดแล้วนะ หมดแล้ว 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 เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่ง อันนี้พ่อหนูเองค่ะ โอ้ ทำไมมันสว่างจังอะ หมด เย้ หมดแล้ว หมดแล้ว หู อื้อเลย บ๊ายบาย